CR67058.
นี่คืออยู่ด้านหลังแปลงนะครับ ติดถนนอยู่2ด้านด้วยกันนะการเข้าออกได้3เส้นทางนะลูกค้านะฮะ นี่ครับ ก็มีกำแพงล้อมรอบขอบชิดเลยนะครับที่ดินถมแล้วนะฮะ นี่คือบริการโดยรอบนะฮะแปลงนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะวันนี้เราอยู่บ้านเด่นนะฮะ ตำบล สันทรายอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายห่างจากตัวเมืองเชียงรายตัวเมืองแม่จันก็สัก5 กิโลเมตรนะฮะ ก็มาดูที่ดินนะ นี่เราอยู่ด้านหลังครับเป็น ที่ดินประมาณ2งานแล้วนะคะอยู่ที่1,600,000 บาทนะครับถมแล้วหมดนะฮะ ขอห้องเช่า3ห้องนะตรงนี้นะฮะ นี่คืออยู่ด้านหลังแปลงนะครับติดถนนอยู่2ด้านด้วยกันนะการเข้าออกได้3เส้นทางนะลูกค้านะฮะ นี่ครับ ก็มีกำแพงล้อมรอบขอบชิดเลยนะครับที่ดินถมแล้วนะฮะ2โฉนดโฉนดละ1งานนะฮะ1งานก็คือบ้านเช่า3ห้องตรงนี้นะฮะและอีก1งานคือช่องว่างที่ดินเปล่าตรงนั้นนะฮะ ด้านหลังติดทุ่งนาฮะแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ การเดินทางสะดวกสบายถนนกว้างขวางมากเลยนะฮะ นี่คือด้านข้างของนี่ฮะ ของบ้านเช่านะฮะเดือนละ 2,000 มี3ห้องนะลูกค้านะรายได้เดือนละ 6,000 นะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ถนน2ด้านนะฮะคือถนนนี้จะมี3ด้านนะครับแต่การเข้าออกได้2เส้นทางนะครับที่เห็นด้านหน้าคือถนนที่มาจากตลาดสด บ้านเด่นนะฮะนี่ถนนนี้มาจากวัดนะฮะที่อยู่ข้างในนะครับลูกค้านะ ถนนซ้ายขวานี้ก็จะเป็นพื้นที่ซ้ายขวาก็จะเป็นที่จัดสรรทั้งหมดนะลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือโฉนดแปลงแรกคือ100ตารางวานะครับมีห้องเช่า3ห้องด้วยกันนะครับ กับรายได้ห้องละ 2,000 บาทเลยทีเดียวตอนนี้ทีมงานกำลังมาตัดหญ้าอยู่นะครับเนี่ย ล้อมรั้วรอบขอบชิดนะครับ เป็นห้องแถว 3 ห้องเดือนละ 2,000 บาทนะฮะสำหรับลูกค้าที่ มองเห็นรายได้ในอนาคตนะฮะก็ดูแปลงนี้ได้นะครับผม ในสิ่งแวดล้อมสภาพดีนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ ติดถนน 3 ด้านเลยทีเดียว ตอนนี้มีคนเช่าอยู่นะฮะเต็มหมดนะครับทั้ง 3 ห้องนะครับรายได้เดือนละ 6,000 นะฮะ มี 3 ห้องเลยทีเดียว แต่ห้องกลางนี่เป็นห้องที่เก็บอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ของอีกคนหนึ่งนะฮะ แปลงนี้มี 2 โฉนดด้วยกันนะครับ คือแปลงที่เห็นเป็นหอพักนี่คือ 100 ตารางวานะครับ พักนะฮะ อยู่ตรงกลางนะฮะเป็น นี่ครับ เป็นที่เก็บของโซฟานะฮะเดือนละ 2,000 นะฮะ ห้องน้ำอะไรใช้ได้หมดนะนะไฟฟ้ามีนะครับ ตอนนี้เจ้าที่ก็โดยแปลงนี้นะห่างจากถนนแม่จันเชียงแสนนะฮะ90 เมตรเท่านั้นนะไม่ไกลเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะที่ถนนคอนกรีตที่หน้าที่ดินนะครับเห็นนี่คือที่ดินที่ติดหอพัก92
และในส่วนที่
ตารางวานะครับ และแปลงนี้ห่างจากตลาดสดบ้านเด่นนะฮะ300 เมตรเท่านั้นนะฮะ ไม่ไกลเลยทีเดียวอยู่ในชุมชนไฟฟ้ามีน้ำประปามีฮะ บรรยากาศด้านหลังแปลงนี่ก็เป็นทุ่งวิวทุ่งนาทั่วไปนะฮะทำให้มองเห็นบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับ พื้นดินที่เห็นนี้เป็นที่ว่างเปล่านะเนื้อที่ 92 ตารางวานะครับ ตอนนี้ ทีมงานกำลังตัดหญ้าให้ดูดีนะครับ ถมแล้วหมดนะครับลูกค้านะฮะ สามารถสร้างห้องพัก หรือสร้างบ้านต่อเติมได้นะลูกค้านะฮะเนื้อที่ดิน สวยมากๆครับ ก็อยู่นะฮะใกล้ตลาดสดบ้านเด่นนะฮะ บนสันทรายอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ ไม่ไกลเลยทีเดียวนะครับ และที่ดินแปลงนี้นะห่างจากที่ว่าการอำเภอแม่จันเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะไม่ไกลเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศดีครับมี ห้องพัก 3 ห้องพร้อมรายได้นะ แล้วก็มีพื้นที่ว่างสำหรับสร้างหอพักหรือสร้างบ้านได้อีกต่างหากนะฮะ ไม่ขายแยกน้ำราคานะครับ ห่างจากโรงพยาบาลแม่จัน6 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแปลงนี้นะฮะ โฉนดหลักหมุดครบทั้ง 4 หมุดนะครับมีการแบ่งแยกชัดเจนนะฮะ ล้อมรั้วรอบขอบชิดนะฮะในส่วนในพื้นที่เปล่านี่ก็มีนี่ฮะ ประตูให้เลยนะครับ สามารถล้อมรั้วอีกด้านเพื่อกั้นระหว่างห้องแถวกับ ในส่วนของบ้านตัวนี้นะฮะ หรือที่ดินเปล่าแปลงนี้นะครับ ก็สามารถสร้างบ้านได้หรือเพิ่มหอพักได้นะครับ ใครที่กำลังต้องการที่ดินฮะใกล้ตัวเมืองอำเภอแม่จันเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ไกลเทศบาลตำบลสันทรายนะครับ
ที่ดินแปลงนี้ห่างจากสำนักงานเทศบาลตำบลสันทรายเพียง 2 กิโลเมตรหรือ 1.9 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับไม่ไกลเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศที่ว่างเปล่าที่ติดกับห้องแถวนะฮะ3 ห้องโดย ก็รายได้เดือนละ 2,000 นะต่อละล็อกนะครับผม นี่ฮะห่างจากตัวเมืองอำเภอเชียงแสนนะ35 กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าไม่ไกลนะครับ การเดินทางสะดวกสบายการเข้าออกได้ 2-3 เส้นทางนะครับลูกค้า ก็มีคนเช่าเต็มทั้ง 3 ห้องนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องสาธารณูปโภคแล้วก็เรื่องไฟฟ้าน้ำประปา ทางหอพักมีหรือห้องแถวมีให้ครบครันทั้งหมดเลยนะครับ ลูกค้า ตรงส่วนนี้ก็เป็นถนนหน้าที่ดินนะฮะกว้างประมาณ 6 เมตรนะฮะรวมไหลทางนะครับ หน้ากว้างแปลงนี้ 37 เมตรด้วยกันนะครับ มี 2 โฉนดนะโฉนดแรกนะ 100 ตารางวาเป็นห้องแถว 3 ห้องนะโฉนดที่ 2 เป็นที่ดินเปล่านะลูกค้านะ 92 ตารางวาที่กำลังตัดหญ้านี่ฮะนี่คือบรรยากาศตรงข้ามแปลงก็จะเป็นที่ดินจัดสรรล็อกละ 1 งานทั้งหมดตอนนี้ขายหมดนะครับไม่มีเหลือแล้วลูกค้านะครับ ก็มี 2 ล็อกสุดท้ายนี่ฮะที่กำลังจะขายนะครับ คือห้องแถวกับที่ดินที่ติดแปลงนี้นะครับ อยู่ในชุมชนครับ ไฟฟ้ามีน้ำประปามีนะครับนะฮะสำหรับแปลงนี้ก็ห่างจากโรงพยาบาลแม่จันนะฮะ6 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะไม่ไกลนะฮะหรือที่ว่าการอำเภอแม่จัน5 กิโลเมตรนะฮะถนนกว้างนะฮะรถสวนกันได้สบายเลยนะครับผม ก็เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ แปลงนี้นะฮะก็พร้อมโอนทันที 1,600,000 บาทฮะกับ 192 ตารางวานะครับ อยู่ตำบลสันทรายอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย เอกสารสิทธิ์โฉนดพร้อมโอนทันทีนะครับ
นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะฮะแปลงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่จัดสรรทั้งหมดนะฮะไม่ไกลจากตลาดสดบ้านเด่นนะฮะลูกค้า จะซื้อไว้ปลูกบ้านก็ได้หรือทำธุรกิจนะฮะ สร้างบ้านพร้อมห้องเช่า2ห้องนะลูกค้านะ
ก็สนใจแปลงนี้ทักมาได้นะฮะเบอร์โทรตามรายละเอียดด้านล่างคำบรรยายลักษณะใต้งานนะฮะห่างจากท่าอากาศยานไฟฟ้าหลวง 30 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแปลงนี้นะครับ ก็สอบถามกันมาได้ครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ 192 ตารางวาเอกสารสิทธิ์โฉนด 2 ใบด้วยกันนะครับใบแรก 100 ตารางวาสำหรับหอพักหรือห้องแถว 3 ห้องนะครับรายได้ห้องละ 2,000 บาทนะครับรวมเป็น 6,000 บาทต่อเดือนนะครับอีกด้านหนึ่งเป็นที่ว่างเปล่า 92 ตารางวาตัวนี้สามารถสร้างหอพักเพิ่มหรือว่าสร้างบ้านได้แล้วครับ เจ้าของไม่ขายแยกนะครับลูกค้านะสำหรับแปลงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูทางออกกันลูกค้านะสำหรับแปลงนี้นะครับนี่ฮะหอพักหรือห้องแถวเราอยู่ด้านขวามือนะฮะเดี๋ยวเราออกทางซ้ายมือเพื่อจะไปตลาดสดบ้านเด่นนะฮะโดยระยะทางตัวนี้ห่างจากห้องแถวหรือห้องพักตัวนี้นะฮะ300 เมตรเท่านั้นนะฮะจะเห็นว่าไหลถนนด้านขวามือยังมีอยู่นะฮะลูกค้านะอนาคตอาจจะมีการขยายให้กว้างกว่านี้นะฮะแต่ตอนนี้ประมาณ 4-5 เมตรเท่านั้นนะฮะรถสวนก็ได้อยู่นะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะเป็นบรรยากาศท้องทุ่งนาด้านขวาก็จะเป็นชุมชนนะครับ ห่างจากตลาดสดบ้านเด่นเพียง 300 เมตรเท่านั้นฮะหรือถ้ามีทางลัดฮะห่างจากถนนแม่จันเชียงแสนนะครับ ประมาณ 90 เมตรเท่านั้นนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาออกจะเจอไฟแดงนะฮะตรงตลาดสด บ้านเด่นนะฮะตำบล สันทรายอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าครับที่รับชมและติดตามและเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะครับผมสนใจแปลงนี้ทักมานะที่เบอร์โทร 0873438755 0882590477 กับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ หรือทักไลน์มาที่ ID ฟองหอมนะฮะ FONGHOM นะครับขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ